สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งแอดก็ได้ติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะของอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองซึ่งอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองก็เป็นอาจารย์ที่ลาวพัฒนานี่บ่พลาดหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดก็ได้ติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้ท่านผู้ชม ประจำวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ ตลอดที่เท่าที่เอ่อเลขลาวพัฒนาออกที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะแอดก็ได้ติดตามมาตลอดก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้แอดก็ได้ติดตามคือเก่านะคะ อาจารย์ทั้งสองทั้งอาจารย์หนึ่งทั้งอาจารย์สองก็ได้ส่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนจะเว้าถึงงวดวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดก็ขอเท้าความไปงวดวันที่ ยี่สิบสอง มื้อวันศุกร์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่าหวยของอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองอาจารย์ใดเข้าแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเฮาไปมือนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าหวยที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าบ่เข้าตัวใดเนาะค่ะเนาะเฮาจังจะได้ติดตามงวดต่อๆไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดในเด้อค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในการที่จะไปติดตามตัวเลขแนวทาง ในการที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้แอดเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ไปตามตัวเลขเอ่อเท้าความแต่ตั้งงวดวันที่ ยี่สิบสอง แล้วจังมาเว้าถึงงวดวันที่ ยี่สิบห้า เนาะค่ะเนาะไปชมนำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปชมด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสอง ของอาจารย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะของอาจารย์หนึ่งมื้อนั้นแอดเอามาลงคู่ของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะอาจารย์หนึ่งเพิ่นให้วิ่งที่สองเลขที่ออกก็คือออกสองสามสองห้านะคะก็เข้าที่สองห้าค่ะท่านผู้ชมค่ะของอาจารย์ก็คือถ้าเราตัดซื้อสองห้าตัดเหรียญสองห้าก็ได้วิ่งที่สองก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะส่วนวิ่งล่างอาจารย์ให้วิ่งที่ศูนย์นะคะกับเข่านะคะท่านผู้ชมค่ะเลขที่ออกก็คือศูนย์สามเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่งก็เข้าที่ศูนย์สามนะคะอันนี้คือผลงานของอาจารย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่แอดเอามาลงคู่กันกับอาจารย์ของแม่เพชรร้อยล้านมื้อนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอ่อก็ปรากฏว่าของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆที่ให้แนวทางตำลาวมาฝาก เอฟ ซี ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ ตัวเลขแนวทางอาจารย์ขอให้ปังๆต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปเป็นของอาจารย์สองค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของอาจารย์สองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ของอาจารย์สองมือนั่นแอดเอาลงบ่ทันสาเหตุเอาลงบ่ทันเพราะว่าอาจารย์ส่งมาช้าก็เลยถ้าสมมุติว่าเอาลงก็มันเวลาเฉียดฉิวและแอดก็เลยบ่บ่ได้เอาลงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปรากฏว่าของอาจารย์หนึ่งลาวพัฒนามื้อวันศุกร์เนาะค่ะเนาะอาจารย์ให้มาที่ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งหกเอ่อหกศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามอาจารย์ให้บนปรากฏว่าไปเข้าล่างเนาะค่ะเนาะเลขที่ชนกันคืออย่างแอดกับศูนย์สามค่ะท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าอาจารย์ส่งมาพร้อมกันเราก็จะได้บอกว่าเลขตรงกันของอาจารย์คือศูนย์สามแต่ว่าหลายคนก็ได้ไปอยู่ค่ะส่วนล่างไม่เข้านะคะอาจารย์ให้ที่หกศูนย์ หกเก้า หกสามนะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะก็ปรากฏว่าเข้าทั้งสองอาจารย์นะคะ ที่นี่เข้ามาเมืองเลขประจำวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพร้อมๆกันเลยค่ะว่าอาจารย์หนึ่งให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะอาจารย์หนึ่งเพิ่นก็ให้วิ่งบนมาที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะวิ่งบนมาที่เจ็ดเลขสามตัวอาจารย์ให้หกเจ็ดแปดแล้วก็สี่เจ็ดหกเลขสองตัวอาจารย์ให้เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดศูนย์นะคะอาจารย์ก็เน้นทุกตัวนะคะเพราะว่าเลขมันบ่หลายตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะส่วนล่างนะคะล่างอาจารย์ให้วิ่งที่ห้านะคะเลขสองตัวอาจารย์ให้ห้าแปด ห้าหก ห้าศูนย์ตัวกันก็คือห้าสี่นะคะถ้าผู้ใดต้องการที่สิบเอาตัวเลขไปวิ่งกันก็มีแค่สี่ตัวนะคะคือห้าแปดเจ็ดศูนย์นะคะวินได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองเนาะค่ะเนาะโอ้ของอาจารย์หนึ่งบอกผิดขออภัยค่ะท่านผู้ชมของอาจารย์หนึ่งอาจารย์หนึ่งบ่เคยพลาดเรื่องตัวเลขวิ่งตัวเลขรูดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะวิ่งรูดงวดนี้ก็คือบนที่เจ็ดวิ่งรูดล่างอยู่ที่ห้านะคะท่านผู้ชมคะขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี กันไว้เลยนะคะเล่นตัวเจาะของอาจารย์แล้วก็เลขวิ่งของอาจารย์แล้วก็วินของอาจารย์ไว้เลยในๆเฮาก็เล่นแล้วนะคะเอ่อเล่นเลขลาวบ่คือกับเลขไทยค่ะท่านผู้ชมค่ะเฮาต้องกันไว้เนาะค่ะเนาะ กันไว้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ได้ใช้การพิจารณาการวิเคราะห์การเฮ็ดการบ้านพอสมควรเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ให้มาแบบนี้ แต่เฮาสิคัดแบบใดก็อยู่ที่โตเฮาหรือจะบ่คัดจะซื้อตามอาจารย์เลยก็ได้ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็ให้ตรงๆนะคะ ก็ไม่ได้แปลเหมือนปัญหาของหลวงปู่หลวงตาอะไรนะคะ อาจารย์ให้ เก้าสองห้า เฮาก็มาตัดซื้อสองห้า ศูนย์สาม อาจารย์ให้สองสาม ศูนย์สามตรงๆนะคะเลขล่าง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านก็พิจารณาเลยค่ะ จัดซื้อจัดให้เหมาะสมเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คืออาจารย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของอาจารย์สองค่ะท่านผู้ชมค่ะ เปิดหาจักหน่อย อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางประจำวันจันทร์ลาวพัฒนาของอาจารย์สองนะคะ อาจารย์สองบนเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่นะคะให้บนก็ไปออกล่างก็มีนะคะ มันของบนแน่นอนแต่ว่าอาจารย์นั้นอยากให้เฮาคักแต่อาจารย์เพิ่นก็อยากเน้นอยากหยังให้เฮาคักแต่ว่าบางทีความเป็นไปได้ของตัวเลขมันก็บ่อยู่หม้องเก่าก็มีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้บนมันแล่นไปออกล่างก็มีเพราะฉะนั้นเฮากันไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอ่อตัวเลขของอาจารย์งวดนี้ก็คือบนที่สี่ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าหก ห้าหกเป็นหยังคือกาดอกจันแอดห้าหกมันตรงกันกับของอาจารย์หนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะจำได้ว่างวดที่แล้วศูนย์สามตรงกันก็ออกศูนย์สามงวดนี้ห้าหกตรงกันแอดก็เลยคาดเดาว่าห้าหกน่าจะมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้พิจารณาห้าหกเป็นตัวเน้นไปนำกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ จัดบนล่างไปเลยนะคะ ส่วนล่างนะคะ ล่างอาจารย์ให้ที่มาที่สองสี่ สองห้า สองหก อาจารย์เน้นที่สองสี่ สอง อี สี่ จัดกับแอดกับสิจัดอยู่ได้เพราะว่ามันเป็นตรงกับวันเกิดของแอด แอดเกิดวันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพัน เอ่อ หมื่นสองพันห้าร้อยยังก็บ่บอกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแอดเกิดวันที่ยี่สิบสี่เมษายนพอดีมันตรงกับวันเกิดแอด แอดก็เลยจะจัดสองสี่สี่สองนะคะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์ให้มาที่สองสี่ สองห้า สองหก เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเด้อค่ะตัวเลขแนวทาง มันก็จะมีทั้งเข้าทั้งหลุด เพราะฉะนั้นเฮาก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งและอาจารย์สอง ถามว่าแอดมันตรงกันอีหลีบ่นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ไปมึงก็ได้ นี่นะคะ ถามว่ามันตรงกันตัวใดเนาะแอดแอดก็มึงเห็นห้าหกค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ห้าหก ห้าหกที่ตรงกันนะคะ ห้าหกเข้ากับจัดห้าหกหกห้าเลยนะคะ ห้าหกตรงกันส่วนเจ็ด เจ็ดนี่บอ เจ็ดไม่มีเจ็ดห้ามีแต่เจ็ดหกกับเจ็ดแปดนะคะ เพราะฉะนั้น โมมี่ค่ะมีตัวเดียวก็คือหกห้าห้าหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของ อาจารย์หนึ่งและอาจารย์สองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อาจารย์หนึ่ง บ่เคยพลาดเรื่องตัวลวกเลขรูดเลขวิ่งนะคะแล้วก็เลขจับคู่เลขตัวเจาะของอาจารย์ก็บ่เคยพลาดเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมก็ขอให้พิจารณาขอให้ มีโชคมีลาภ แรงของวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยเนาะค่ะเนาะ ถูกหวยลาวพัฒนายกช่องไปนำกัน ท่านผู้ชม ท่านใดที่โชคหมานแล้วก็อย่าลืมแอดเด้อค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากสนับสนุนแอดแน่นะคะเนาะ ช่องเฮาเป็นช่องน้อยๆแต่เป็นช่องที่เกื้อกูลอุดหนุนซึ่งกันและกันตลอดมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เฮาจะบ่ลืมกันเฮาจะบ่ทิ้งกันเฮาบ่ทิ้งไผไว้ข้างหลังเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมที่งบหน่อยก็สามารถซื้อได้เพราะว่าตัวเลขบ่หลายตัวค่ะ หรือ ท่านที่คิดว่าโอ้ยมีเงินหน่อยๆนึงแอดก็ซื้อห้าหกหกห้าซื่อๆก็ได้นะคะ บางที่มันอาจจะใช่ตัวนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าเลขอาจารย์หนึ่ง มันค่ะเลขวิ่งมานำกันนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขวิ่งมาด้วยกันก็มีสมมติว่าวิ่งบนที่เจ็ด ล่างที่ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้าจังซี่กันมีเพราะฉะนั้นอย่าสลาใจนะคะ ซื้อกันไว้เลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ได้คัดกรองได้เฮ็ดการบ้านได้พิจารณาพอสมควร
ค่ะท่านผู้ชมคะแอดขอเพิ่มเติมนิดนึงเนาะค่ะเนาะเลขชนกันมีสองตัวกับท่านผู้ชมมีห้าแปดกับห้าหกเนาะค่ะเนาะอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ